เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมหลายท่านคงได้ฟังคำอธิบายความเรื่องทนายตั้มจากท่านทนายสายหยุด ซึ่งเป็นคนน่ารักมาก ความเหนือของท่านเนี่ยทำให้ท่านได้รับความชมชื่นชมจากท่านผู้ชมหลายคน แต่ว่าท่านผู้ชมครับคุณสายหยุดครับ เขาชื่นชมความเหนือของคุณครับ ส่วนเนื้อหาสาระนั้น ถ้าท่านผู้ชมอยากเจอของจริงเสียงจริง วันนี้ผมบอกให้รู้ก่อนนะฮะว่าเที่ยงยี่สิบพลาดไม่ได้ อาจารย์ปานเทพนะฮะของเราจะออกรายการกับหนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสเที่ยงยี่สิบตัวตัวเลยไม่มีใคร ทีนี้มันมีเรื่องที่ผมอยากจะเปิดประเด็นวันนี้สักนิดหนึ่งและเปิดประเด็นนี้ผมจะแจ้งไปที่ตำรวจกองปราบด้วย โดยเฉพาะยิ่งท่านผู้การกองปราบนะฮะพลตำรวจตรีมนตรี ตอนนี้ภรรยาทนายตั้มพยายามที่จะอ้างว่าตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น แค่เอาตัวชื่อตัวเองไปใส่ชื่อเป็นชื่อเจ้าของบ้าน ทั้งหมดนี้เพื่อหวังที่จะได้ประกันตัว เอาละครับ ท่านผู้การมนตรีครับ ผมฟันธงแล้วกัน ผมฟันธงว่ารู้เรื่องเต็มที่ เพราะว่าเธออยู่ในคณะทำงานที่ทำเรื่องหวยออนไลน์ เมื่ออยู่ในนั้นแล้วจะไม่รู้เรื่องได้ยังไง ต้องรู้เรื่องสิครับ เพราะผมก็มีข้อมูลที่ลึกซึ้งพอสมควร เพียงแต่ว่าผมจะเปิดเมื่อไหร่เท่านั้น ที่ตำรวจได้ก็ได้ไปในส่วนหนึ่ง มันมีอีก แล้วผมอยากให้ตำรวจอย่าไปมุ่งเน้นที่อายัดทรัพย์สินของทนายตั้มกับภรรยาเท่านั้น ผมอยากให้ตำรวจท่านผู้การมนตรีครับขยายผลครับ เพราะยังมีคนอีกสองคนนะฮะที่ยังไม่ได้เปิดออกมา แต่ผมจะเปิดให้ก่อนนะฮะ คนหนึ่งชื่อแจ็ค คนหนึ่งชื่อโอเป็นผู้หญิง แล้วก็มีแหล่งข่าวผมปูดออกมาว่าสองคนนี้อาจจะมีส่วนในการซ่อนทรัพย์สินของทนายตั้ม เพราะว่าทนายตั้มมีนาฬิกาเป็นร้อยเรือน แต่ไปจับได้แค่สามเรือน นอกจากนี้แล้วยังมีอีกคนหนึ่งอยู่ที่เชียงราย คนคนนี้เป็นคนที่ขึ้นเขาลงห้วยกับทนายตั้มมาตลอด และเป็นคนที่ทนายตั้มรักที่สุด ถ้าจะมีการซุกซ่อนทรัพย์สินคนคนนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน คือมีความเป็นไปได้นะฮะ ผมก็ฝากข้อคิดให้ท่านท่านผู้การกองปราบนิดหนึ่ง ลองปรึกษาหารือกันดูว่าที่ผมพูดนี้เป็นจริงหรือเปล่านะฮะ อีกเรื่องหนึ่งฮะท่านผู้การกองปราบท่านผู้ชมครับ ผมมีข้อสังเกตเรื่องรถของทนายตั้ม สมัยก่อนในทะเบียนเขา ห้าพันหกร้อย แต่จู่ๆมาเปลี่ยนเป็น เก้าเก้าเก้า เป็นเพราะอะไร และมันช่างสอดคล้องกับเลขทะเบียนของนายนุกับสารินีนุชนาถและสอดคล้องกับคนคนหนึ่งที่มีข่าวว่าประมูลป้ายทะเบียนรถ เก้าเก้าเก้า นะฮะ เป็นไปได้ไหมครับ ที่คนพวกนี้เนี่ยเขามีสัมพันธ์กันลึกซึ้งในเรื่องของแก๊งตองเก้า ผมก็มีข้อคิดอันนี้แหละครับท่านผู้ชมเปิดประเด็นให้ก่อน ผมเป็นคนราดน้ำมันเอาไว้ อาจารย์ปานเทพจะจุดเอาไม้ขีดไฟจุดน้ำมันอันนี้ในวันนี้เที่ยงยี่สิบที่ช่องสามรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัย โชคดีมากที่ได้อาจารย์ปานเทพไปออกเพราะว่าธรรมดาแล้วอาจารย์ปานเทพไม่ไปออกที่ไหนเลยอย่าถือว่าเป็นการตอบโต้คุณสายหยุดเลยนะฮะอาจารย์ปานเทพจะเอาความจริงที่ทนายสายหยุดพูดไม่หมดเอามาเปิดเผยให้ทุกๆท่านฟังอาจารย์ปานเทพเป็นคนที่น่ากลัวมากผมเล่าเบื้องหลังให้ฟังก็ได้ฮะว่าอาจารย์ปานเทพนั้นเป็นคนถ้าศึกษาอะไรแล้วศึกษาจริงเขารู้จักกับผมมาอยู่กับผมมานี่เกือบยี่สิบปีแล้วเรื่องหนึ่งที่ต้องอธิบายตัวตนของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ให้ฟังนิดหนึ่งนอกจากแกเป็นคนที่จริงจังและจริงใจกับการหาข้อมูลคือถ้าแกสนใจเรื่องอะไรแล้วเนี่ยแกขุดลึกลงไปเลยแกทุ่มเทถ้าพูดถึงเวลานอนเนี่ยนอนน้อยมากในช่วงคดีของคุณจตุพรเลิศอุบลนั้นอาจารย์ปานเทพพูดอย่างอ่อนเพลียว่าผมเนี่ยให้สัมภาษณ์จนน้ำหนักผมเนี่ยลดไปแล้วสองกิโลท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอาจารย์ปานเทพเนี่ยเคยโดนคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ฟ้องตอนนั้นคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยมีตำแหน่งเป็นประธานปตท.ข้อหาว่าอาจารย์ปานเทพนั้นหมิ่นประมาทอาจารย์ปานเทพเนี่ยไม่ใช่ความโอหังมะมังกาแต่เป็นความที่แกรู้เรื่องเรื่องปตท.ดีมากในยุคนั้นจนกระทั่งยุคนี้แกก็ยังรู้เรื่องดีอยู่ท่านผู้ชมเชื่อไหมแกเสนอตัวเองเป็นทนายตัวเองไม่ต้องจ้างทนายความที่ชื่อเสียงแกรู้ลึกรู้มากรู้กว้างคุณปิยสวัสดิ์เกิดอาการกลัวขึ้นมาทันทีกลัวเลยนะฮะท่านผู้ชมถึงกับขนาดไหนท่านผู้ชมทายดิปิยสวัสดิ์ถอนฟ้องอาจารย์ปานเทพหมดนี่คือฤทธานุภาพของปานเทพพัวพงษ์พันธ์สำหรับอาจารย์ปานเทพแล้วก็เหมือนน้องชายผมคนหนึ่งเวลาผมมีอะไรคิดอะไรไม่ออกก็บอกว่าปานเทพลองจับเรื่องนี้ดูเพราะผมรู้ว่าถ้าปานเทพจับเรื่องนี้แล้วเรื่องมันยาวแน่นะแล้วก็เรื่องเล็กๆบางทีพูดคุยกันแค่นิดหน่อยหรือว่าถ้าเป็นออกมาก็อย่างมากก็หน้าสองหน้ากระดาษ เอ สี่ อาจารย์ปานเทพทำมาปึกขนาดนี้ ท่านผู้ชมคิดถึงความขมขื่นของผมแล้วกัน ขนาดไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผมไม่อยากจะพูดว่ามวยถูกคู่ระหว่างท่านทนายสายหยุดกับอาจารย์ปานเทพพัวพังพัวพงษ์พันธ์เพราะว่าถ้าพิจารณาจากความรู้ที่ผมมีกับอาจารย์ปานเทพแล้วที่ผมสังเกตคุณสายหยุดนั้นมันกระดูกคนละเบอร์เลย